มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาของเล่นโกไคเจอร์กันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายของซีรีส์นี้มัคคาคอน มัคคาคอนเนี่ยจะเป็น Engine Number 13 ที่เป็นลูกของสปีดดอกับแบวีนะผม ทำไมถึงมีลูกได้เหรอ ลองไปดูการประกอบรวมร่างของโกออนเจอร์แล้วจะเข้าใจนะผม เพราะถูกสปีดดอขี่อยู่ตลอดเวลาแบวีก็เลยมีลูก อ๋อ ของเล่นน่ะมันใหญ่มากเลยนะ ทั้งของ นี่เป็นของแคนดี้และนี่ก็เป็นของ DX นะผม มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบของแคนดี้ก่อนนะครับ มาดูรายละเอียดกัน สภาพสติกเกอร์เยินมาก ก็ผ่านสมรภูมิมานานเหมือนกันนะ ตัวนี้ นะ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นพลังชื่อ Go On GokaiOh นะผม ซึ่ง เห็นพลังนี้ครั้งแรกเนี่ยก็ คล้ายๆของกาโอเหมือนกันนะ ก็คือ พลังของโกออนเจอร์เนี่ยจะ ถอดขาสองข้างนี้ออก ยังไม่ใช้แล้ว แล้วก็ เอาขาเนี่ยขึ้นไปเสียบอยู่บน ตัวของ มาคาคอนเอง แบบนี้ เย้ เรียบร้อย ได้พลังของโกออนโกไคโอแล้ว ก็ งานหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก็มันเหมือนคอนเซปต์เดียวกับ กาโอเลยนะ ที่ถอดออกไป เสร็จแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นร่างสุดยอด ซึ่งร่างสุดยอดเนี่ย ก็จะต้องใช้โกจูจินด้วย แต่โกจูจินนะใช้แค่ แขนเอง ใช่แล้ว เราใช้แขนแค่สองข้างเท่านั้น ในการรวมร่าง เราก็เก็บตัวไป ซึ่ง เราก็จะต้องถอดแขน เนื่องจากไม่ใช้แล้ว แบบนี้ออกมา ถอดดาบออกมา กลายเป็นว่าร่างสุดยอดเนี่ยไม่ได้ใช้อุปกรณ์ของ4คนที่เหลือเลยนะ เราก็ถอดนี้ออกมา จริงๆอ่ะถ้าเป็นร่างสุดยอดอ่ะมันควรจะใช้หุ่นของพวกเพื่อนๆด้วยนะ แล้วก็ถอดแยกชิ้นส่วนนี้ออกมา อันนี้ลูกล้อออกมา หมวก มือ แล้วขาก็แยกกันสองข้างแบบนี้ เดี๋ยวเราเริ่มจากขาก่อน ก็ปัดปีกตัวนี้ขึ้นไปหน่อยโชว์ไอพ่น เครื่องยนต์นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ใช้ชิ้นส่วนของโกไคแกเลียนอันเดียวขึ้นไป เสียบที่ต้นขา นี่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ สิ่งที่ทำมาก็คือเอาแขนมาใส่นะข้างนี้ก่อน ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยเราต้องเอา มือที่เป็นไอพ่น มาใส่ด้วย แบบนี้ นะ แล้วก็ไปที่ด้านหลัง ที่ด้านหลังอ่ะเรา ต้องเอาตัวนี้มาติด ลูกล้อ แบบนี้ ดูงวนเงียนเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็ต้องเอาตรงหน้าอก กางออก พับขึ้น แล้วก็ เสียบให้เป็นหน้าอก ต่อมาเป็นที่หมวกนะ จริงๆมันต้องเอาอันนี้ออกด้วยแหละแต่ก็กลัวหายก็เลยไม่เอาออก แล้วก็ติดที่หัวเข้าไป แบบนี้ เสร็จแล้ว คังเซนโกไคโอ ร่างสุดยอดที่ เหลือชิ้นส่วนเพื่อนๆน้อยมากๆเลยแต่ก็รู้สึกดีใจที่เขาเอาซีรีส์โกออนเจอร์เนี่ย มาใส่อยู่ในนี้ เยอะมาก เท่ปะล่ะ ก็เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นของ DX แล้วนะครับผม รอติดตามชมด้วยนะครับ ไปแล้วนะ